สบายดี เอียง
สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยบ่าวหยอเมืองสกลในช่องหำแหล่ Studio นะครับ วันนี้ก็จะพาไอ้โดนมาขับเลาะชมเมืองไทยนะครับผม วันนี้ก็จะมาผ่านทางช้างสามเสียนอีกเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานพระรามเก้า
นี่ไงช้างสามเสียน
ไหนไหนอ๋อถึงแล้วนี่
นี่นี่
โอ้ไหนอ่ะ รถบัง
เนี่ย รถบังอยู่ นั่นไงเห็นไหม
ช้างเอราวัณ
นู่น
เดินดูเหมือน
ช้างสามเสียนช้างสามหัว ถึงแล้ว นี่
ไม่รู้มันขึ้นได้หรือเปล่านะช้าง
เออ
ไม่เคยขึ้นสักที
โอ้ยรถบัง นั่นไงช้างสามเสียน จะมีสามหัว แล้วก็
ช้างเอราวัณ
ใหญ่มากๆ นี่นะคะ ช้างสามเสียน ไอ้โดนเบิงช้างสามเสียนอยู่
ดูให้ไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสะพานพระรามเก้าหรือเปล่า
จะไป จะไปดูอ่ะพระรามเจ็ด
ในวันนี้พาเลาะครับไอ้ พาซิก เออพาเลาะ ชมกรุงเทพก่อนนะวันนี้ก่อนจะไป
ตอนนี้ก็รถติดมาก
บรรยากาศรถติด ทางด่วนที่ไม่ด่วน
ทางด่วนที่ไม่ด่วน ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนใกล้ๆจะขึ้นสะพานนะคะ เอ๊ะถึงสะพานแล้วแต่มันไม่ไปนะคะ
<laughs> ไปอีกอันนึงไปอีกอันนึงถึงสะพานแล้วไม่ไปเหรอสัน
<laughs> ไปสะพาน สะพานพระรามเก้านะคะ อันเนี้ยพระสะพานอะไรไหม แล้วก็สเฟอร์ฮามแลนด์นะจ๊ะ
นะครับมาดูสะพาน แม่น้ำเจ้าพระยาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้างหน้าเลย
นี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วเนาะ ใกล้ๆแล้วค่ะ อันเนี้ยสเฟอร์อันเนี้ยสหายโดน
บ่าวลาวบ่าวลาว
เบาเรา
ไอ้ตำรวจเรามาเที่ยวเมืองไทยสะพานพระรามสอง
พระรามสาม
สะพานภูมิพล
เออพระรามสาม พระรามสองหรือสาม
อันนี้ถนนถนนพระรามสาม
อ๋อถนนนะคะถนนพระราม
สะพานภูมิพลสอง อ๋อสะพานภูมิพลนะครับ
อันนี้สะพานภูมิพลสาม โอ้สูงก็ได้เลยวะเฮ้ย
สะพานภูมิพลสอง เลขสองอ่ะนะ เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกินเกิน
นอกคือแดงแล้วนอกคือแดงแล้ว
หน้าแดงนะแบบ ขับเกินความเร็วเกินกำหนดนะ
โอ้ย <laughs>
มันต้องหกสิบไง <laughs> หน้าแดง
มีการ์ตูนหน้าแดงเตยมา
ต้องหกสิบ งั้นหลีก่อน
มาติเตอ
คือหน้าแดง <laughs> ขับความเร็วเกินเลย
ว้าวโตโต ตอนนี้อยู่สะพาน เนี่ยสะพานภูมิพล
สะพานภูมิพลหนึ่ง
หนึ่ง
ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง
อ๋อ เราเรามาเบบ มาเบบกลับหลังเนาะ เนอะ
ขับหลัก
หนึ่งต้องหนึ่งสองเนาะ แต่อันนี้สองหนึ่งนะคะ เรามาแบบสองหนึ่ง เนี่ยแม่เออนะเอียมา แม่น้ำ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยา อยู่นอกก็มีสะพานอีก
สะพานมีหลายจุด ข้างหน้านี่เป็นกรุงเทพมหานคร
ข้างหน้าก็จะเป็นกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหาศรีธรรมราช
กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหาศรีธรรมราชมาสั้น <laughs> โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
อ้าวตัวเหือนเหือนติดกันเลย เหือนติดกันหลายๆป้าถึงมาบ่บ่เรามามากรุงเทพมาเฮ็ดไงเลยเลย เบิ่งกันหน้าที่เล็กพี่หลัง อันนี้ก็สเปอร์เด้อสเปอร์หามดาหามแล
แล้วก็จะพาไปต่อสนามหลวงฮะ มาดูสะพานพระรามสองไปแล้วไอ้ภูมิพลสองภูมิพลหนึ่งสะพานข้ามอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จะไป สนามหลวงต่อ ไปโลดสนามหลวง
สนามหลวงกำลังเดินทางค่ะ
โอ้ว่าไง ว่าไงเรียบร้อยสบายตัวเบา หวิว <laughs> เบาหวิว <laughs> สีหน้าเปลี่ยนเลยครับจากเคร่งเครียดกลายเป็นยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> เพราะสิ่งที่ทุกข์ใจที่สุดมันออกไปแล้ว <laughs> อ่ะตรงนี้ก็คือท่ามหาราชนะครับผมพาไอ้ดนกับ พาบ่าวลาวกับสาวลาวนะครับมา บ่าวลาวกับสาวลาวนะครับมาดูท่ามหาราชนะครับ นี่เขาเรียกว่าท่ามหาราช เดี๋ยวบ่าวลาวกับสาวลาวก็จะเช่าเรือยอชต์ นี่ไง เรือยอชต์ อ่า
วิดีโอ
แต่น้ำมันแดงอะนะน้ำมันมาช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็จะแดงๆสักหน่อยเอามาจากทางน่าจะมาจากทางเหนือนั่นแหละ น้ำไหลลงมา สาวลาว คุณแม่ พาลูกเที่ยวเดินสายตลอดช่วงนี้ <laughs> เดินสายรัวๆ ที่จริงแล้วคนมันก็จะเยอะช่วงเย็นๆนะ ช่วงเย็นๆคนเยอะ ท่ามหาราชเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูท่าพระจันทร์นะครับ กินข้าวอยู่ท่าเรือเรือยอชต์ ดูซี ยางรถยนต์ถูกับไอ้ เหล็กออดแอดออดแอดออดแอด ขี่เรือไหมนู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่นู่น อ๋อ สุภัตรา แท็กซี่ แท็กซี่ <laughs>
ว้าว
อ๋อ
มีหมอนะวะ
ท่ามหาราชนะครับ มีหมาน้อยด้วย หมาน้อยกระดุงกริงกระดุงกริง อ๋อสาวลาว แล้วก็บ่าวลาว อันนี้คือท่ามหาราช ถ่ายรูปสิ อืม มาดูแม่น้ำเจ้าพระยา มุมสูงฮะ ท่ามหาราชนะฮะ คณะพยาบาลศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชอ๋อ โรงพยาบาลศิริราช โอ้น้ำเหมือนจะสูงเนาะฝั่งโน้นเหมือนจะท่วมกำแพง
ได้ยังค่ะ
อ๋อบ่าวลาวกับสาวลาว ท่ามหาราช ว้าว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  ร้อนนะ พาบ่าวลาวกับสาวลาว มาต่อที่ เอ่อ ห้างนะครับ มาต่อในห้าง
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านแล้ว
เรียบร้อยนะครับพาไปเลาะไปหลงอยู่กรุงเทพ
ไปสำรวจไป
ลง
สำรวจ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 ทางสำรวจท่าเรือท่าพระจันทร์ไปเลาะดูพระเครื่อง
เออ
มาครั้งหน้าไม่พลาด
ดูสะพาน
ไปเที่ยวหลายบอนเลย
อ่าไปเที่ยวนะครับแล้วก็ขับรถเลาะ
เที่ยว เอ
รอบกรุงเทพแหละพอเห็นนู่นเห็นนี่นั่นครับแปลกๆใหม่ๆครับ
อย่างย่างจนเมื่อยเนาะ ย่างลงอยู่พุ่นเนาะ แล้วก็ขี่รถกับเมื่อยละตอนนี้สิกลับบ้านแล้วเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่
โอ้
ขี่รถไปเที่ยวแล้วก็ไปเบิ่งอ่านพระเครื่องไปเบิ่งอ่าอิหยังท่าเรือ ไป ไปขึ้นอันสะพานเนาะทุกคน
สะสะสะพานภูมิพล
สะสะพานภูมิพลหนึ่งทำไมไม่
เอ ได้
ภูมิพลสอง
อ่าฮะ
เออสนามหลวงแล้วก็สิกลับแล้ว คลิปนี้ก็สิฝากเพียงซ้ำนี้ละเด้อทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เบาหำแลแน่เด้อ เดี๋ยวมารอชมคลิปต่อไปเด้อว่าสิไปเที่ยวอยู่ไสบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย บาย
บ๊ายบาย